สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ Innovative Variety ครับ รายการของเรามีนวัตกรรมดีๆ มีนวัตกรรมใหม่ๆ เชิงสร้างสรรค์มามอบให้กับท่านผู้ชมในวันและเวลาเดียวกันนี้ทุกสัปดาห์ครับ ในช่วงแรกครับ เราจะพาท่านไปพูดคุย ฟังการพูดคุยกับ คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ พูดคุยในประเด็นของกรอบความคิดที่สร้างสรรค์ยังไง สร้างสรรค์จากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่ด้วยศิลปะที่อยู่ทั้งในกรอบและนอกกรอบกลายเป็นงานที่มีคุณค่าได้อย่างไร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนาเหมวงศาจะมาให้คำตอบกับเราในช่วงแรกครับ หลังจากนั้นครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับงานที่เป็นการอนุรักษ์อาชีพตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ที่อพยพจากอยุธยามาอยู่ที่ฝั่งธนที่บางกอกน้อยครับทำขันลงหินสืบทอดมาร่วม สองร้อย ปีครับ เป็นศิลปะที่เราควรอนุรักษ์ไว้ เป็นสินค้าที่เราสามารถส่งขายให้กับทั่วโลกได้ รายการของเราได้ไปพูดคุยกับคนที่ทำธุรกิจนี้ จนกลายเป็นศิลปะที่คนไทยภูมิใจครับ หลังจากนั้นครับ กลับมาที่เทคโนโลยีนวัตกรรมจากรั้วมหาวิทยาลัยครับ เป็นเครื่องคั่วพริกกลึงอัตโนมัติครับ เป็นผลงานของคณาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ อุตสาหการครับ เป็นงานที่ประหยัดพลังงาน ประหยัดเวลา ประหยัดต้นทุนในการทำงาน และลดกลิ่นในการคั่วพริกได้เป็นอย่างดี แน่นอนครับช่วงสุดท้ายครับ เราพาท่านเข้าสู่ประเทศเมียนมาครับ เมียนมาประเทศที่อยู่ติดกับเราเป็นเพื่อนบ้านเราที่อยู่กันมาช้านานครับ เป็นประเทศที่เปิดใหม่รองรับการเติบโตของเศรษฐกิจโลก รองรับการเปิดของอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศิลปะ วัฒนธรรม และ สิ่งดีๆของประเทศเมียนมานำเสนอท่านผู้ชมในช่วงอาเซียน Move ในช่วงสุดท้าย วันนี้เราเตรียมรายการไว้ให้กับท่านผู้ชมถึง สี่ ตอนครับ พบกับรายการในช่วงแรกของเราเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วง Innovative Talk วันนี้ เราจะมาไขปัญหากันครับว่าศิลปะที่เราเห็นอยู่ตามทั่วไป เกี่ยวข้องอะไรกับนวัตกรรมทำไมศิลปกรรมศาสตร์ถึงเกี่ยวข้องกับนวัตกรรม วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาถึงคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เพื่อพูดคุยกับผู้นำขององค์กรด้านศิลปกรรมศาสตร์ คณบดีคณะนี้นะครับ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนาเหมวงศาสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านวิทยากรครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับทำไมผมต้องเรียนศิลปกรรม
ครับผม
และมันเกี่ยวข้องอะไรกับนวัตกรรมครับอาจารย์
โอ้เป็นเรื่องเป็นคำถามที่หาคำตอบในค่อนข้างลำบาก
ครับ
ฉะนั้นการที่เราจะค้นพบคำตอบตรงนี้
ครับ
ต้องถามใจตัวเองก่อน
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีศิลปะในหัวใจเราหรือไม่
เราจะรู้ได้ยังไงครับอาจารย์
ดูจากตัวเราเอง
ครับ
ถามว่าเรารู้จักความงามไหมเราเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราที่เกี่ยวข้องกับความงามหรือไม่เพราะจริงๆนะทุกคนจะก็จะมีความรู้สึกว่าเราต้องการความงามที่มาทำให้หัวใจเราชุ่มชื่น
ครับ ครับ
นะครับหรือดูดี
ครับ
ยกตัวอย่างท่านพิธีกรที่มาในวันนี้อย่างน้อยๆก่อนจะออกรายการท่านก็ต้องไปดูกระจกแล้วเอ๊ะ
ครับ เอาซะหน่อย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยว่าดูดีไหมจริงๆแล้วมันมาจากข้างใน
<laughs> ฮะ ฮะ ครับ
ว่าเออเราต้องดูดี
อืม ครับ
ฉะนั้นไอ้ความรู้สึกดูดีเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นว่าเรามีศิลปะที่อยู่ในหัวใจของเรา
แสดงว่าทุกคนมี
มีครับตั้งแต่เกิด
จะมากจะน้อย
จะมากจะน้อยแค่นั้นเอง
แสดงว่าเกิดมาปุ๊บ ความคิดสร้างสรรค์นี้มันเกิดได้ เพียงแต่ว่าเรามาเข้าอยู่ในกรอบอะไรสักอย่างมันให้เรามาจากกลมๆกลายเป็นเหลี่ยมเลย
ครับผม ถูกต้อง
ครับ
เราเหมือนกับถูกกักขังความคิดเรา
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ถ้ามุมมองของผมถูกผิดผมไม่ทราบนะแต่ถ้ามุมมองผมผมจะมองว่ามนุษย์เกิดมาพร้อมกับอิสระและเสรีภาพตั้งแต่เกิดแล้วผมเคยคุยในหลายๆที่ว่าอ้าวเราเคยเราเคยลองสังเกตไหมฮะว่าตั้งแต่เราเกิดมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยฮะเล็กๆเราเขียนขีดเขียนเป็นก่อนหรือเขียนตัวหนังสือเป็นก่อน
ครับ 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 ผมขีดก่อน
อ่าเห็นไหมเริ่มต้นที่ฝาบ้านก่อนขีดลากไป
ฝาบ้าน ครับ
เรามีความสุขความสนุกกับการขีดเขียนแต่ผู้ใหญ่ที่โตกว่าเขาจะมองว่าเรากำลังทำให้บ้านสกปรก
พ่อผมห้ามนะ พ่อผมเป็นครู
อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหลังจากนั้นเราก็ถูกจำกัด
ฮะ ฮะฮะ ครับ
เข้าเรียน
ครับ
อ่ะอ่ะเราสังเกตนะถ้าเข้าเรียนคณิตศาสตร์
ครับ
ต้องมีวิธีทำขีดสองเส้น
ครับ
สี่บวกสี่เท่ากับแปด
ครับ
ตอบตอบขีดสองเส้นต่อแปดแล้วก็ขีดเส้นต้องเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้ถูกถ้าไม่อย่างนี้ผิด
อาจารย์
ฉะนั้นเราจะอยู่กับถูกกับผิดตามกรอบที่ถูกกำหนดไงแต่เวลาที่เราต้องการอิสระและเสรีภาพเราเรียนทางด้านศิลปะ
ครับ ครับ
เรามีความสุขกับการขีดเขียน
ครับ
อ่าเราเคยสังเกตไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาจริงๆมีอิสระและเสรีภาพโดยกำเนิดทุกคนอยู่แล้ว
จนวันตายไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าค้นพบ เราจะเจอจนวันตายแต่ถ้าไม่ค้นพบเราก็จะอยู่ในกรอบจนวันตายเหมือนกัน
ถูก
เป็นเรื่องของความรักแต่รักจริงๆเนี่ยไม่ใช่รักลูกนะรักตัวเราเอง
ครับ อืม
รักตรงที่อยากให้ลูกได้ดีเหมือนเรา
ครับ
ก็เลยพยายามวางกรอบแต่ไม่ได้ดูว่าโดยธรรมชาติเขาเป็นอย่างไร
เขาก็บอกว่าเรียนศิลปกรรมแล้วจะไปทำอะไร
ใช่ฮะ
นวัตกรรมมันเกี่ยวยังไง
เออมันเกี่ยวอย่างนั้นโลกยุคนี้มันไปโอ้เทคโนโลยีก้าวไกลเยอะแยะ
ฮะ ฮะ ครับครับ
แล้วไปไปเรียนเขียนรูปอะไรต่างๆยากจนไปเรียนทำไม
ไปเรียนคอมพิวเตอร์ไม่ดีกว่าเหรออาจารย์ทำไมต้องมาเรียน
เออเห็นไหมไหมก็จะถูกว่าเออถามว่าจริงๆแล้วในกระบวนการคิดตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
เขาต้องใช้มนุษย์ต้องใช้ความคิดริเริ่มแล้วก็สร้างสรรค์
ครับ
แล้วถึงจะสร้างเป็น innovation ขึ้นมา
อ๋อ
สร้างเป็นเทคโนโลยีขึ้นมา
ครับ
ฉะนั้นตัวจุดกำเนิดเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
มันก็คือตัวศิลปะ
อื
ถ้าเรามองนะเพราะในกระบวนการของศิลปะนั้นเขาเปิดโอกาสให้เรามีความคิด
มครับ
ริเริ่มและก็สร้างสรรค์ และอิสรภาพตรงนี้ที่มันมีตรงนี้นะมันจะนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆได้
อาจารย์ครับผมพูดถูกไหมครับถ้าเกิดเด็กคนหนึ่งเราให้งานเขาคิดอะไรขึ้นมาสักอย่างเราไม่ควรไปชี้ว่ามันถูกมันผิดให้เขาคิดเต็มที่เลย
อืม ครับ จริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องดูนะฮะอันนี้ก็มีสองส่วน
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องชี้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ครับ
แต่ถูกหรือผิดตรงนี้ต้องอยู่ในกรอบของบริบทต่างๆที่แตกต่างกัน
ครับ
แต่ถ้าในกรอบบริบทของการที่เราบอกว่าเราจะให้เด็กของเราเนี่ยมีอิสระและเสรีภาพในการคิดสร้างสรรค์
ครับ
ไอ้อย่างนั้นต้องไม่ถูกหรือไม่ผิดแต่เราพยายามส่งเสริมให้เขามีอิสระและเสรีภาพผมยกตัวอย่างนิดนึง
อืม ครับ
ท่านพิธีกรคงเห็นว่าเด็กๆเนี่ยทำไมเขากล้าเขียนรูปคุณพ่อเขา คุณแม่เขา
ครับ
หรือแม้กระทั่งเขียนน้องเขาที่อยู่ในท้องแม่ได้
ครับ
นั่นคือเขามีจินตนาการ
ครับ
เขาต้องการที่จะแสดงออกเขามีน้องจริงๆนะแต่ในแง่ความเป็นจริงเราเห็นอย่างนั้นไหม
อืม ครับ
เราไม่เห็น
ครับ
แต่ด้วยความคิดอย่างนั้นมาจะนำมาสู่ในความคิดใหม่เช่นทำเป็นกล้องเอ็กซเรย์เพื่อเข้าไปดู
ครับ อ
แล้วมันก็จะมีตัวนวัตกรรมใหม่ๆแต่มันจะเริ่มต้นจากอิสระและเสรีภาพในการคิดที่ไร้ขีดจำกัด
ื ม ครับ
ไอ้ตัวนี้สำคัญ
อาจารย์ธนาครับเห็นที่เห็นอาจารย์พูดส่งเสริม
ครับผม ฮะ
ส่งเสริมนักศึกษาส่งเสริมบัณฑิตออกไป
ครับ
มากมาย
ครับ
ให้หลุดนอกกรอบผมสนใจงานหนึ่งเห็นที่ศิลปกรรมเราส่งนักศึกษาไปแข่งขันแกะสลักหิมะที่ฮาร์บินประเทศจีนอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ใช่ครับ อ่าจริงๆแล้วก็เป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยในขณะนั้นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นำยุทธสงธนาพิทักษ์
ครับ ครับ
และผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับว่าเราน่าจะเปิดโอกาสให้ครูอาจารย์เราเนี่ย ได้ ส่งเสริมนักศึกษาของเราเนี่ยได้ไปแข่งขันในระดับนานาชาติ
ครับ
ในปีนั้นท่านก็อนุมัติงบประมาณให้ดำเนินการไปแข่งขันนะครับ
ครับ
เป็นปีแรกผลปรากฏว่าในปีแรกที่เราไปเนี่ยเราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อาจารย์ครับ
นะครับผม
ไปแกะสลักหิมะ
ฮะ
เราไม่มีหิมะเลย
ไม่มี
อาจารย์ฝึกยังไงอะครับ
โอ้โหตอนแรกที่พอทราบว่าได้ไปตรงนี้ทั้งทั้งผมทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาเนี่ยก็มานั่งคิดกันโอ้ปวดหัวฮะ
ครับ
เอ๊ะเราไม่มีหิมะเราจะไปเอาจะซื้อน้ำแข็งมาแกะ
ครับ ครับ
โอ้มันต้องก้อนใหญ่มากขนาด
ครับ
ประมาณสามคูณสามเมตรอ่ะ
งบประมาณอีก
โอ้โหงบประมาณก็จะแกะไม่ได้แล้วเมืองเราเอาน้ำแข็งมาแล้วให้ฝึกแกะ
ครับ
ก็ละลายหายไปหมดเพราะเมืองร้อน
ครับ ครับ
อาจารย์กับนักศึกษาก็เลยคิดกันว่าเออถ้าอย่างนั้นเราก็เลยซื้อทราย หล่อทรายทรายกับกับปูนนะฮะเอามาหล่อเป็นแท่ง
ครับ อืม ฮะฮะ
แล้วก็ทดลองแกะ
แล้วความหนาความนุ่มความหยาบอะไรของทรายกับหิมะ
มันเหมือนกับถ้าเราซ้อมหนักใช่ไหมถ้าเราซ้อมหนักเสร็จแล้วไปแกะของที่เบากว่ามันก็ยิ่งสบายแล้ว
อ๋อ
ฉะนั้นการที่แกะหนักๆไปก่อนเนี่ยนะมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นไงฮะ ทำให้เด็กเราเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้นพอไปแกะก็เป็นเรื่องง่าย
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นจริงๆแล้วเราฝึกแกะที่นี่นะฮะพอได้รูปทรงอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยพอเดินทางไปไปแกะจริงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายแต่ปัญหาและอุปสรรคก็คือมันลบสามสิบเจ็ดองศา มันหนาวมันแข็งหมด
โอ้เราอยู่เราอยู่สี่สิบนะอาจารย์เราอยู่สี่สิบ
ฮะมัน โอ้แบบมันมีปัญหามากฉะนั้นพลังใจ
ฮะ อ๋อ
ที่เขาต้องมุ่งมั่นที่จะต้องพยายามทำให้ได้ เราก็ได้ชนะ
แสดงว่าช่วงที่เริ่มเอาทรายมาเป็นหิมะเนี่ย
กับ
ผมกำลังจะย้อนกลับไปที่อาจารย์บอกของไอน์สไตน์จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ค่ะ ถูกต้องถูกต้องครับ
ซึ่งเป็นที่มาของนวัตกรรมอะไรมากมาย
ถูกต้องถูกต้อง
เห็นอาจารย์เล่าให้ผมฟังบอกว่าห้าอันดับนี้เป็นของคนไทยทั้งหมด
ใช่ฮะที่แล้วที่ไปกวาดรางวัลนี่ส่วนใหญ่จะเป็นของของของประเทศไทย เด็กไทยนี่คือเด็กที่แข่ง
เมืองเมืองร้อน
เมืองร้อนแต่ชนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นแคนาดาที่เขาส่งไปประกวดเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราเด็กไทยกวาดมาหมดนะฮะ
อาจารย์ครับมันเกิดอะไรขึ้นมันทำไมเราถึงได้รางวัลทำไมเราถึงเก่งขนาดนี้คือผมกำลังจะมองว่า
อ่าอ่า
มันเป็นเพราะ ดี เอ็น เอ ของเรามาหรือเปล่าหรือยังไง
อ่าผมว่าจุดนี้เนี่ยโดยธรรมชาติของ
ครับ
คนไทยนะฮะดีอย่างที่ท่านพิธีกรบอกเมื่อกี้ผมก็เห็นด้วยนะ
ครับ
ดี เอ็น เอ ของคนไทยเนี่ยจะมีลักษณะหนึ่งคือมีความชื่นชอบหรือชื่นชมกับความงามที่เราคุยกันเมื่อต้นเมื่อกี้ที่ว่าเจ้าจะเรียนศิลปะจริงๆแล้วมันมีอยู่ภายในของคนไทยอยู่แล้วเราจะสังเกตว่าคนไทยเนี่ยชอบประดิษฐ์ประดอยชอบของสวยของงาม
ครับ ครับ อืม อ๋อครับครับ
อย่างเช่นโครงการศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าเห็นไหม
ครับ
ก็เอาชาวไร่ชาวนาเอาลูกชาวไร่ชาวนาที่ไม่ได้เรียนศิลปะ
ครับ
มาฝึกนิดหน่อยเขาสามารถพัฒนาสร้างผลงานชิ้นเอกเอกที่ประดับเป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมของคนไทยได้เช่นเดียวกับนักศึกษาเราเหมือนกันฮะจะมี
ครับ
ดี เอ ทางด้านการทำงานศิลปะอยู่แล้ว
เป็นเพราะบ้านเราเป็นเมืองสงบด้วยไหมครับอาจารย์สงครามก็มีน้อยทำให้เรามีเวลาที่จะคิดเรื่องนี้
ฮะ ความงานจะเกิดได้มันจะต้องเกิดมาจากอะไรที่สงบ
ครับ
และมีอิสระและเสรีภาพในการที่อยากจะแสดงออก
ครับ
ท่านพิธีกรสังเกตไหมว่า พระพุทธรูปเนี่ย
ครับ
นะช่างไทยเนี่ยสามารถที่จะสร้างพระพุทธรูปได้อ่อนช้อยและงดงามมาก
ครับ
มากกว่าต้นแบบด้วยซ้ำไปต้นแบบจริงๆเรามาจากทางชมพูทวีปใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็แผ่ออกมาแต่พอมาถึงรูปแบบที่เป็นของไทยจริงๆจะมีความอ่อนช้อยสวยสดงดงาม
ครับ
เพราะช่างของไทยในพื้นถิ่นที่ทำขึ้นมา
แสดงว่าเป็นเป็นเพราะคน
เป็นพระคนฮะพูดไม่มาใช่ครับใช่แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มันประกอบกันเพราะในตัวศิลปะจริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทหลายบริบท
เป็นเพราะคน อืม ครับ
หนึ่งตัวสภาพจิตใจ
ครับ
ตัวสภาพบรรยากาศตัวสภาพภูมิศาสตร์ตัวสภาพความเชื่อ
อืม
อะไรต่างๆผสมปนเปเข้าไปเราสังเกตในพื้นที่สุวรรณภูมิของเราตัวนี้มันสงบและก็อุดมสมบูรณ์
ครับ อาจารย์ครับ
มา
ฟังอาจารย์มาแล้วผมมีความรู้สึกว่าคนไทยนี่มีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
สามารถที่จะเป็นนักนนักคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆได้ ถ้าเขาถูกปลูกฝังหรือถูกเลี้ยงมาอย่างถูกวิธีถูกต้องไหมฮะอาจารย์
ได้เลย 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 ถูกต้องเลยฮะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างนิดนึงผมเสียยังเสียดายนะคนไทยเนี่ยพอมองจุดนี้ไม่ไม่เจอเนี่ยก็จะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเราส่งเสริมเหมือนกับไฟไม่ฟาง
ครับ
ยกกรณีตัวอย่าง นักศึกษาไทย ไปประกวดเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ย
ครับ
ชนะเลิศระดับโลกมาทั้งนั้นเลยแต่หลังจากนั้นไปไหน
ครับ
เพราะเราไม่ได้ส่งเสริมไอแนวความคิดหรือนวัตกรรมพวกนี้
ครับ
ให้พัฒนาต่อยอดไปสู่ความเป็นจริง
ครับ
ในโลกความเป็นจริงในโลกที่ใช้การได้จริงๆเราไปเป็นแค่อีเวนต์เห็นไหม
ครับ อืมจบแล้วจบ
ไอ้ตรงนี้ จบแล้วคือจบฉะนั้นมันยังขาดตอนในการที่จะพัฒนาให้
ครับ
นวัตกรรมนี้เกิดประโยชน์จริงๆอันนี้ผมอยากจะฝากผู้
ครับ
ที่ดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้ต่อยอดตรงนี้แล้วทำขึ้นมาให้เกิดประโยชน์จริงๆคนไทยผมเชื่อว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ในความคิดเรื่องสร้างสรรค์ไม่ได้ด้อยกว่า
ครับ
ไม่ได้ด้อยกว่าชาติใด
แสดงว่า
ขอให้ทำจริง
ต้นน้ำกลางน้ำเราดีละ
ๆครับ
เหลือปลาย
หรือปลายที่จะต่อยอดให้ยาวขึ้นมาใช่ไหมมันถึงจะเกิดความงามขึ้นมาได้
ครับครับ ครับ
แล้วมันถึงจะเกิดประโยชน์ใช้สอยได้
ครับ
แต่พื้นฐานสำคัญที่ต้องเปิดโอกาสให้เด็กเราเนี่ยได้ใช้อิสระและเสรีภาพทางด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ให้เป็นกระบวนการที่ต่อยอดครบวงจร
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็จะเกิดนวัตกรรมอย่างที่เราต้องการได้
โอ้
โอเคไหมอย่างนี้ผมว่านะ
ครับ
ก็จะดูดีนะผม <laughs> ครับผม
ผมเข้าใจแล้วอาจารย์ว่า ศิลปกรรม
ครับ
นวัตกรรม
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับ ความคิดสร้างสรรค์ยังไง แล้วมันสามารถที่จะพัฒนาได้ยังไง
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ธนาคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม